เขาได้ดูกระบวนการ ทำ มีรอยปะซ่อม ด้านนู้นก็มีร่องรอยของการปะซ่อมอยู่แต่ว่าช่วงฝนที่ผ่านมาเนี่ยน้ำมันซึมลงได้ฮะและปริมาณการจราจรรถบรรทุกรถอะไรก็เยอะครับก็เลยทำให้ข้างล่างมันอ่อนตัวครับก็เลยทำให้ผิวที่เราเคยปะซ่อมไว้นะครับเกิดการขยับตัวครับผมครับ แต่ว่าทางแขวงและทางหมวดการทาง ก็ได้เข้ามาดูแลในการปะซ่อมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของคนใช้ทางมาโดยตลอดครับไม่ได้หยุดหย่อนกันเลยครับผมครับ
คนงานชุดซ่อมเนี่ยมีประมาณสักกี่คนครับเนี่ย
คนงานชุดซ่อมของทางหมวดการทางที่ชุดซ่อมก็จะมีอยู่ประมาณ8คนฮะถ้ากรณีเร่งด่วนก็จะเอาชุดพวกชุดตัดหญ้าหรือชุดอะไรมาเข้าเสริมได้แต่ชุดหลักจริงมีอยู่ประมาณ8คนครับ
ท่านครับเขากำลังทำอะไรกันครับเนี่ยแบบเนี้ย
แบบนี้แสดงว่ามันมีการอ่อนตัวครับข้างล่างเป็นการ ซึ่งจะเป็นอันตรายเราจะเป็นที่ต้องงัดแผ่นนี้ออกนะฮะแล้วก็เสริมวัสดุเข้าไปใหม่ครับ
ท่านบอกว่าทางงัดไปแล้วใต้ล่างนี่จะมองเห็น
ครับ
บ่อน้ำเลยเหรอฮะ
ครับเราจะมีน้ำที่ซึมเข้าไปฮะทำให้โครงสร้างทางอ่อนตัวครับ
ทางล่างแหวน แย่ไป แย่เข้ามาแย่
รอยนี้เราจะเห็นว่าลักษณะนี้เราเคยมีการปะซ่อมมาก่อน ว่าเคยมีการปะซ่อมมาครับแล้วช่วงฝนที่ผ่านมาเนี่ย น้ำมันรั่วซึมได้ฮะก็ทำให้แผ่นนี้เกิดการขยับตัวและโครงสร้างของถนนสายนี้นะครับ เคยมีการบูรณะโดยการเขาเรียกว่าทำรีไซเคิลโดยการใช้เครื่องมากัดและผสมปูนครับเพราะนั้นมันก็ทำให้พื้นทาง ค่อนข้างจะแข็งหน่อยและเวลาที่เกิดการชำรุดจึงการแตกเป็นเขาเรียกว่า block cracking ครับคือเป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมครับก็ทำให้เกิดการยากในการซ่อมบำรุงอยู่เหมือนกันครับ เมื่อก่อนนี้เราเคยใช้รถตักหน้าขุดหลังนะเขาเรียกว่ารถ JCB นะครับเอาตัวบุ้งกี่นะฮะมาขุดตักครับมาขุดตักแล้วก็พอเราใช้ไปนี่พวกฟันพวกระบบไฮดรอลิกก็มันจะเสียหายครับแล้ว จุดที่เอา JCB มานะครับจากหมวดกันทางมาถึงจุดซ่อมเนี่ยระยะทางบางครั้งมันไกลครับประมาณร่วม 20 กิโลครับทำให้การเดินทางก็ลำบากเราจึงบางครั้งเราก็จะใช้วิธีนี้แหละครับโดยการใช้สลิงแล้วก็ใช้รถเนี่ยช่วยลากดึงเป็นเครื่องทุ่นแรงอีกแรงหนึ่ง
ก็ภูมิปัญญาชาวบ้านบวกประสบการณ์
ครับเราพยายามใช้ทุกวิถีทางครับที่จะทำให้ว่าการดูแลซ่อมแซมถนนเนี่ยแล้วก็เพื่อจะดูแลให้ได้ตลอดครับผมครับ เนี่ยครับคือน้ำฝนที่มันรั่วซึมไปได้นะฮะมันก็จะไปทำให้โครงสร้างข้างล่างเกิดการอ่อนตัวครับเวลามีน้ำหนักกดทับแล้วจะให้แผ่นมันขยับครับ
น้ำทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
มันก็ยิ่งทรุดหนักเข้าไปอีก
ใช่ฮะใช่
นี่แต่ละแผลแต่ละแผลนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูการทำงานของแขวงการทางในการซ่อมถนนทางหลวงหมายเลข11นะครับ ซึ่งเจอไปแต่ละแผลนี่ก็ใช้เวลาเกือบวันนะครับเพราะฉะนั้นบนถนนเส้นนี้มีประมาณสัก400แผลครับแบบนี้ครับ อย่างนี้ไม่ต้องงัดนะครับ
ลักษณะแบบนี้แสดงว่า พื้นข้างล่างมันยังแข็งอยู่นะแล้วก็รถวิ่งผ่านไปมานี่แผ่นไม่ขยับตัวครับถ้าลักษณะนี้เราก็สามารถมาอุดร่องนะฮะอุดร่องแล้วก็ทับปิดหน้าได้เลยครับ ต่อไปทำไงเอานี่ลง ตัวมิกเนี่ยนะฮะ ผลมิกเนี่ยใส่เข้าไปตามร่องก่อนนะแล้วก็ใช้แฉลงอัดเข้าไปในร่องเพื่อให้เกิดการไม่ให้แผ่นมันขยับตัวครับแล้วหลังจากนั้นจึงเอาโคนมิกมาปิดทับหน้าครับและจะทำการบดอัดนะฮะลาดยาแล้วทำการบดอัด ครับ
ขั้นตอนที่เห็นนี้นะครับก็คือหลังจากทำแล้วซ่อมแล้วก็ใช้รถบดอัดอีกทีนึงนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ผมก็ตามมาดูนะครับว่าการซ่อมถนนทางหลวงหมายเลข11เขาทรายวังไซพูนสากเหล็กวังทองเนี่ยนะครับที่อยู่ในช่วงจังหวัดพิจิตรประมาณ50 กิโลเนี่ยที่มันชำรุดเสียหายเนี่ยนะครับว่ามันทำง่ายทำยากกันขนาดไหน ก็ปรากฏว่าอย่างที่เห็นนะครับนี่ขนาดแผลกว้างแค่2 เมตรยาว4 เมตรก็ใช้เวลาประมาณ เกือบครึ่งวันนะครับคนงานประมาณ7 คนนะครับ
เดี๋ยวเราจะใช้ยางนะฮะ ทับหน้าสาดทับหน้าอีกครั้งหนึ่งฮะเพื่อให้มันเกิดการ แข็งแรงและเหนียวตัวนะฮะแล้วก็ใช้หินฝุ่นทับหน้าเพื่อมาให้ติดล้อรถนะฮะครับ ก็ขั้นตอนที่เห็นก็เป็นนี่คือหนึ่งแผลครับใช้กระบวนการและใช้เวลาตามที่ท่านเห็นนะครับผมครับ
นี่ก็1 แผล7 คนแผลกว้าง2
ครับ
เมตรคูณ4 เมตร
ครับ
กดไปแล้วครึ่งวัน
<laughs> ครับผมครับครับแต่ตอนนี้เราก็กำลังเริ่มทำการ โรยยางครับ
นะครับหลังจากบดอัดแล้วนะครับ
ครับ
ก็โรยยางมะตอย
ครับ
เคลือบผิวอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
พอเคลือบแล้วก็เอาทรายลง
แล้วก็ หินฝุ่นสาดทับหน้า
หิน ฝุ่นกับทรายทับหน้านะครับ
ครับทับหน้าครับ
เพื่อไม่ให้มันร่อน
เพื่อฮะไม่ให้รอดแล้วก็ไม่ให้ล้อรถวิ่งมาติดยางครับ
ก็เดี๋ยวซ่อมเสร็จก็อีก 2-3 ชั่วโมงก็เปิดใช้ได้เลย
เดี๋ยวเปิดใช้ได้เลยครับพอบดอัดเสร็จแล้วก็สักพักก็เปิดใช้ได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นหลายคนที่บ่นว่าไม่ได้ซ่อมไม่ได้แก้วันนี้นะครับผมในฐานะผู้สื่อข่าวนะครับลงมาพิสูจน์แล้วครับว่า ทำจริงแต่ว่า ไม่ทันอันนี้เรียกว่าการทำถนนแบบ handmade นะครับ <laughs> เอามือทำเลยแท้ๆเลย
สาดปิดเพื่อให้ การจราจรเปิดใช้งานได้เลย
สาดกระเดี๋ยวสักครู่ก็พอแห้งก็ใช้งานได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นซ่อมนี่ยากกว่าสร้าง พอสร้างใช้เครื่องจักรแต่ถ้าซ่อมนี่ต้องใช้แรงงานคน นะครับข้อมูลบอกว่าถนนที่เป็นแผลๆอยู่เนี่ยนะครับประมาณ 40,000 ตารางเมตร
ครับ ตารางเมตรครับ
วันนี้ก็ซ่อมได้สัก20 ตารางเมตรก็เก่งแล้ว
เราจะเลือกแผลที่ทำก่อนนะคือเราจะทำแผลที่ท่านเห็นเนี่ยนะคือแผลที่หนักๆครับจะไล่แผลหนักๆไปก่อนครับแล้วหลังจากนั้นค่อยไปเก็บแผลเล็กๆครับผมครับ นี่เดี๋ยวเอาหินใส่เลย
แต่ละหลุมนะครับ งัดออกแล้วก็เอาหินคลุกใส่เข้าไปยางมะตอยใส่เข้าไป อันนี้ก็ประมาณ1 ตารางเมตรนะครับใช้เวลาทำเกือบ2 ชั่วโมง นี่ก็ใส่ยางมะตอยเคลือบชั้นแรกก่อน
ถ่ายเป็นสองชั้นนะบนถนนชัดนะครับ ยางครับ
ร่องรอยที่เราเคยงัดไปแล้วครั้งใช่ไหมฮะเนี่ย
เนี่ยครับ
แผลนี้นะครับเขาบอกว่าเคยงัดไปแล้วครั้ง
ทำแบบลักษณะเหมือนเดิมเหมือนกันเลย
งัดไปแล้วก็ทรุดอีกแล้ว
เดี๋ยวเราเติม
เดี๋ยวก็ต้องลาดเททับอีก งานนี้ไม่รู้จบ
นี่รอยที่เรา
อันนี้ที่เคยทำไปแล้ว
ครับครับ
เนี่ยครับยาแนวไปแล้วนะครับ เริ่ม